แม่ตอนแรกนะที่โอบามาได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะครับ ผมเนี่ยมีคำถามในใจมากเหลือเกินว่าทำไม เอ๊ะคณะกรรมการ ที่เป็นคนที่จะคัดเลือกว่าใครเนี่ยสมควรที่จะได้รับรางวัลโนเบลตัวนี้เนี่ย มากที่สุด แต่กลับกลายเป็นว่าปีนี้นะครับบารักโอบามาประธานาธิบดีของอเมริกาคนปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ครับ ซึ่ง มันขัดแย้งกับความเป็นจริงมากเลย เพราะว่าเขายังไม่ได้ทำผลงานอะไรที่เป็นรูปธรรมสักอย่างเดียว เพิ่งจะได้รับตำแหน่งมาหมาดๆเลยก็ว่าได้ ในขณะที่หลายๆคนนะครับ ก็ ทำงานมาเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะในเรื่องของสิทธิมนุษยชนในประเทศที่จำกัดเสรีภาพของประชาชนเนี่ย อย่างจีน พม่า คนพวกนี้ก็ไม่ได้รับรางวัลแต่กลายเป็นโอบามา ซึ่ง เป็นผู้นำของประเทศที่ไปรุกรานประเทศอื่นเขาอะครับ เหมือนแต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็มองได้ว่า ผู้ที่คัดเลือกรางวัลโนเบลเนี่ยต้องการจะกดดันโอบามาเพื่อให้ทำตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้ ก่อนที่จะเป็นประธานาธิบดีให้สำเร็จ เอาแล้วนะครับ มันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ ก็คงต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย รางวัลตัวนี้เนี่ย จะเหมาะกับผู้นำประเทศอเมริกาแค่ไหน